ทุกคน โอ้โห อืม มันอย่างเนาะห้ามใจบ่ได้ อืม มากลับสบายดีทุกคนก่อน เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาป่นบักเขือพี่น้อง บ่มีหยังยุ่งยากป่นแบบบานๆได้ ใส่บักเขือใส่ปลาลงไปแล้วจบทุกคน ใส่แต่ซีนมันลงไปเลยอย่าใส่กระดูก ใส่ไปหนึ่ง บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายยุ่งยาก ของมันแซ่บอยู่แล้วเนาะป่นมะเขือบ้านเราเองแซ่บๆนัวๆจ้ะ ชิมก่อนใส่ผัก อืม ซอยใหญ่ๆเลยผักทุกคน ซอยหน่อยบ่ได้อรรถรสบ่ได้ยำตอนผักเนาะ นี่ใส่ผักไปทุกคน อืม โอ้ ใส่ผักแล้วบ่ต้องตำหลายทุกคน คนๆหน่อยหนึ่งพอ เดี๋ยวผักมันมุนเนาะ ผักมันมุนมันจะบ่แซ่บ เรียบร้อยมาจานมา อ่าป่นโคตรเด้อทุกคนเด้อบ่ได้เป็นหนามเด้อ จับข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเขายังหนึ่งอยู่เดี๋ยวจังหน่อย เอามาเลยทุกคน ข้าวเหนียวห่อนๆมาแล้วข้าวเหนียวห่อนๆมาแล้วมา โอ้ โอ้ ป่นเขือข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ อ่าโถ่ เป่ากันเด้อทุกคนเด้ออย่ามัน อันนี้ ลวกปากทุกคน โอ้ โอ้ อืม อืม อ๋อ มันอย่างเนาะห้ามใจบ่ได้ อืม อ๋อ โอ้แซ่บเลยทุกคน ใส่ปลาดุกหน้าเฮา <coughs> ผู้ใดมีปลาดุกหน้าใส่ปลาดุกพันอะไรทุกคนนะ อ่าใส่ละ อืม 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 อ่าหอมๆคนอยากไปจัดเลย ซื้อมะเขือมาปิ้ง ปิ้งเอาเลยทุกคนมันจะหอมเด้อ อืม เอาขอคำตุยตุยจะ คำสุดท้ายคำตุยตุยนะ อืม อืม หายไป มา ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทุกคนขอบใจหลาย ไปแล้วบ๊ายบาย